สระว่ายน้ำ
ชั้นเก้าสระว่ายน้ำ
ตรงที่เราเต้นกันตรงนั้นน่ะตรงนั้นมันง่ายจริงไหมชั้นเก้าตรงสระว่ายน้ำเนาะแล้วเสร็จเดี๋ยวเราก็ประชุมกันแค่ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมง
อ่าโอเค เออพื้นที่ได้เยอะ
แล้วเราก็จะลงมาปาร์ตี้ ถ่ายรูปตรงนั้นด้วยเพราะเราจะถ่ายรูปได้ไง
แต่งตัวสวยๆก็ไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปได้แล้วมันสว่างไง
เราปาร์ตี้เราเราเอาไอ้นี่มาด้วย
อ่า
เอาหน้ากาก
โอเค โอเคได้เลย
โอเค มาถ่ายรูปกับบอสแล้วถ่ายรูป
เมื่อกี้มาไม่ทันตรงที่เขาบอกว่าอะไรตอนตีหนึ่งเอากระเป๋าอะไรนะฮะ
เอาที่หนึ่งกระเป๋าใหญ่
คือ คือถ้ากระเป๋า ใส่กระเป๋าให้หมดเลย
งั้นก็งั้นก็เราไป
เครื่องสำอางก็ก็แล้วแต่แต่ละคน
แล้วก็ต้องปาร์ตี้เสร็จก็ต้องเอากระของใส่
งั้นงั้นก็เราปาร์ตี้เสร็จแล้วเราก็เอาเอาชุดปาร์ตี้ไปใส่กระเป๋าแล้วก็เอามา
ให้เรียบร้อย
ใช่
วางข้างนอกแล้วก็ใส่ชุดธรรมดาละนอน
ใช่ใช่ใช่
เช้ากดไปแล้วไงเออพรุ่งนี้เลยนอน
ไม่ไม่ใส่ชุดใส่ชุดธรรมดาก็ได้ธรรมดาเพราะไอ้ชุดพวกเนี้ยวางไว้ชุดธรรมดาเนี่ยชุดธรรมดาเนี่ย เราจะใส่ carry bag อะ
อ่า
กระเป๋าแบบกระเป๋าเป้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าใครมีกระเป๋าเป้ใช่ไหมใครไม่มีกระเป๋าเป้ก็หาถุงพลาสติกก็ได้ใส่ถุงพลาสติกเดินหิ้วถุงพลาสติกเดินขึ้นก็ได้
หิ้ว
เอองั้นก็ต้องเอากระเป๋าไว้คืนนี้แหละ
เพื่อความสะดวก
ก่อนตีหนึ่ง
ที่
ตอนตีหนึ่ง
คือเอามาวางไว้ข้างนอกเลยเหรอ
เอามาวาง
วางไว้หน้าห้องเลยติด
เตียงหนึ่งหน้าห้องแล้วห้อง
tag เรียบร้อย
กระเป๋าใหญ่ติดแท็กไว้เรียบร้อย
กระเป๋าใหญ่อะติด tag เรียกเขาจะมี tag มาให้ซึ่ง tag จะเป็นสีสีๆไง
โอเค โอเค
ของมันไง
งั้นต้องต้องต้อง เปลี่ยนแบบ ต้องไปไป
เจ็ดโมงครึ่งต้องออกจากเรือ
ไปเต้นเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ต้อง
แล้วก็มันจะเจ็ดโมงคือคือแล้วเสร็จแล้วประมาณตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย อ่าเขาจะให้ไปไปก็แล้วไปจ่ายเงิน
ใช่
นะไปจ่ายเงินตั้งแต่ตีห้าครึ่งจ่ายเงินเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ที่จ่ายเงินสดจริงไหมก็หรือใครใส่เงินไปแล้วเขาก็จะมีเช็คให้ว่ามีเงินเหลือไหมเงินเหลือเราก็เอาคืน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใส่เงินหรือเงินขาดก็ไปจ่ายเพิ่ม
เขาก็ตัด service charge ในนี้เลย
อ่าตัดเถอะทันในนี้ได้เลย ส่วนใครที่ผูกบัตรเครดิตก็ไม่ต้องเลย มันจะตัดบัตรเครดิตอัตโนมัติไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนบิลเนี่ยเขาจะส่งให้เราอยู่แล้วที่หน้าห้อง
ออโต้
โอเค
นะเพราะฉะนั้นอันสำคัญคือเรื่องของ tag แล้วก็เอากระเป๋าวางบนบนบนหน้าห้อง
ห้องเดี๋ยวไปเก็บเลย
ทีหนึ่งเท่านั้นเอง
ช่วงหลังเที่ยง
นะครับแล้วก็จัดชุด
วันนี้ไม่ต้อง
คืนถึงตี
ให้ดี
นอน
หนึ่งเหรอ?